ครับก็ผมอ้นปฤณจำเริญพานิชนะครับ ปัจจุบันเป็น Founder and ซี อี โอ ฮะ บริษัท เอ อี ไอ โอ ยู Solution จำกัดครับ
และถ้าอยากให้ฝากถึง SME ไทยหรือน้องๆนะครับที่ติดตามอยู่เนี่ย Do กับ Don't ในธุรกิจของตนเองคืออะไรครับ
ได้ครับ ข้อแรกเอา do ก่อน ผมมองว่าวันนี้ครับ คุณต้องปรับตัว อย่าอยู่นิ่ง เพราะว่าโลกเปลี่ยนไปทุกวัน โดยเฉพาะยิ่งเป็นยุคของ AI ครับ สิ่งที่เปลี่ยนคือไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยน ฉะนั้นผมมองว่าต้องต้องปรับตัวนะ do คือให้ลองเล่นลองศึกษานะครับ เครื่องมือใหม่มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ จริงๆ แค่เอามือถือขึ้นมา แค่มีอินเทอร์เน็ต ลองกดเล่นลองถามมั่วๆก็ได้นะฮะ ถ้าไม่รู้ว่าจะถามอะไรก็ถามมัน อยากให้ลองครับ นี่คือ do ก่อนครับ ส่วนเรื่อง Don't ในมุมผมนะครับ อย่าเชื่อ AI เยอะ หมายความว่าให้ใช้แต่อย่าเชื่อ เพราะสุดท้ายคนที่รู้จักคุณดีสุดธุรกิจคุณดีสุดก็คือตัวคุณ AI เป็นแค่ augmented แค่ตัวเสริมเท่านั้น แล้วก็อีก don't หนึ่งแถมให้ อย่าตามกระแสมากเกินไป คือให้ตามเทรนด์แต่อย่าหลงไปตามกระแส AI บางตัวเหมาะกับคุณก็เอามาใช้ ตัวไหนไม่เหมาะรีบวางให้เร็วครับ เพราะคุณมีเวลาที่จะมาโฟกัสเรื่องอื่นอีกเยอะมากครับ
ครับ แล้วถ้าอยากจะติดต่อคุณอ้นหรือต้องการจะแบบลงไป deep ในการมากขึ้นช่วยประชาสัมพันธ์ เอ ไอ โอ ยู นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็ปัจจุบันนะครับทางบริษัท เอ อี ไอ โอ ยู นะฮะเราก็มีทั้งบริการ Consult In-house Training รวมถึงมีเรื่อง AI Solution ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถนะ add ไลน์ โอ เอ มาได้ที่ แอท เอ อี ไอ โอ ยู ดอท โซลูชัน หรือแฟนเพจครับ จะมีเป็น เอ อี ไอ โอ ยู เล่า AI ให้เข้าใจง่าย รวมถึงถ้าอยากเรียนรู้ง่ายๆ อีกวิธีหนึ่ง ผมมี YouTube ครับ ชื่อว่า AI Good Enough นะฮะ AI พอดีคำ ลองเข้ามาดูได้นะครับ